เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูห้องเรียนป สาม กันนะ
สวัสดีค่ะ อ่ะพร้อม หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้งสองครั้ง เลยอ่ะจะให้ใส่คำตอบเลย เขียนกลุ่มก็พอค่ะ หนึ่งสองสาม สี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ อ่าโอเคส่งเลย อ่ะเสร็จแล้ว แล้ว เขาจะให้ส่งไปที่ห้องถูกไหม อ่า เดี๋ยวครูจะไปใส่ในตัวการ์ตูนของเราคนละ ทำไมอ่ะ ฮะ
ดูแล้วเข้าใจง่าย มีตัวการ์ตูนมาอธิบายด้วย ทำเสร็จปุ๊บรู้คะแนนทันทีเลย เหมือนได้เล่นเกมเลย อยากลองมาเรียนด้วยกันไหมคะ รับรองสนุกแน่ สะดวกรวดเร็วเรียนได้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere anytime บ๊ายบาย